กระดุมทองมาแล้วนะครับ ในช่วงต้นฤดูทุเรียนแบบนี้นะครับ ทุเรียนที่ออกมาต้นฤดูก็จะเป็นสายพันธุ์กระดุมทองนะครับ ซึ่งสายพันธุ์กระดุมทองอายุเก็บเกี่ยวจะสั้นกว่าสายพันธุ์อื่นๆ ซึ่งจะมีอายุเก็บเกี่ยวอยู่ที่ 90-100 วันนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับสายพันธุ์หมอนทองจะอยู่ที่ 120-130 วัน สำหรับทุเรียนสายพันธุ์กระดุมหรือว่าเรียกว่ากระดุมทองนะครับเป็นสายพันธุ์ที่ได้รับความนิยมไม่แพ้หมอนทองเช่นกันนะครับ ซึ่งลักษณะของสายพันธุ์กระดุมทอง ซึ่งเราดูจากกิ่งของทุเรียนสายพันธุ์กระดุมนะครับจะมีการจัดเรียงกิ่งที่ไม่เป็นระเบียบนะครับ มีใบที่มีขนาดใหญ่ป้อมๆฐานใบกลมมน ลักษณะผลจะกลมร่องพูลึกเปลือกค่อนข้างบาง หัวและท้ายของผลจะเป็นป้าน ก้นผลจะบุ๋มลงเล็กน้อยหนามสั้นและก็ถี่ ลักษณะฐานหนามส่วนมากจะมีลักษณะเป็นห้าเหลี่ยม ความยาวของผลจะอยู่ที่ 13.5 เซนติเมตร ความกว้างของผลจะอยู่ที่ 13.15 เซนติเมตร เส้นรอบวงของผลจะอยู่ที่ 41 เซนติเมตรนะครับ น้ำหนักผลจะอยู่ที่ 0.75 กิโลกรัม ความยาวของขั้วผลถึงปากปลิงจะอยู่ที่ 4.5 เซนติเมตร น้ำหนักเนื้อต่อผลจะอยู่ที่ 150 กรัม ความหนาของเนื้อจะอยู่ที่ 0.6 เซนติเมตรนะครับ ซึ่งเป็นน้ำหนักหรือว่าความกว้างความยาวโดยประมาณนะครับ ซึ่งลักษณะเนื้อนะครับของสายพันธุ์กระดุมทองนะครับจะมีความละเอียดนุ่ม มีสีเหลืองอ่อนค่อนข้างที่จะบาง รสชาติจะหวานไม่ค่อยมัน เมื่อผลสุกแก่จะเละง่าย ส่วนเมล็ดนะครับจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่ ถึงสายพันธุ์ทุเรียนกระดุมทองจะสู้หมอนทองและก้านยาวไม่ได้นะครับ แต่จุดเด่นก็คือเป็นพันธุ์ที่ปลูกง่าย โตเร็วกว่าสายพันธุ์อื่นๆ และถึงแม้จะออกดอกพร้อมกันกับสายพันธุ์อื่นๆ แต่จะเก็บขายได้ก่อน เนื่องจากมีระยะอายุเก็บเกี่ยวที่สั้นกว่าสายพันธุ์อื่นๆนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลสำหรับทุเรียนสายพันธุ์กระดุมทองนะครับที่นำมาฝากพี่น้องเกษตรกรกัน ขออย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารด้านการเกษตรนะครับ สุดท้ายก็ขอพี่น้องเกษตรกรไทยร่ำรวยเช่นเคยนะครับ เจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณครับ